ตอนที่ 468 ชื่อตอนว่า สงครามจักรวาล ไข่ดำได้พาทุกคนข้ามผ่านกำแพงเก้ามังกร ทุกคนรู้สึกกระวนกระวายใจ เป็นเวลา 17 ปีที่ผ่านไป การเปลี่ยนแปลงแบบใดที่จะเกิดขึ้นในจักรวาล เมื่อพวกเขาเห็นจักรวาลอย่างชัดเจน ทุกคนเกือบจะตะโกนออกมาด้วยความตกใจในเวลาเดียวกัน จักรวาลเป็นอย่างไร มันเป็นสุสานที่ว่างเปล่า ซากของเรือรบลาดตระเวนเต็มท้องฟ้า ทุกอย่างเป็นสีเทาเข้ม ดาวเคราะห์ที่เคยเต็มไปด้วยสีสันสวยงาม กลับกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เนื่องจากพวกมันถูกฉีกถึงโดยสัตว์ประหลาด ลานก้อนกรวดถูกสร้างขึ้นมาหลังจากระบบดาวฤกษ์ถูกระเบิด สิ่งเหล่านี้ได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน มันเหมือนกับวงแหวนดวงดาวสีดำที่ล้อมรอบซากกองยาน ดวงดาวขนาดใหญ่ที่ถูกทำลายไป มีการบิดเบือนของสนามแม่เหล็กในจักรวาล หยวนหยวนใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบพกพา เพื่อทดสอบท้องฟ้าและรายงานกลับมาด้วยเสียงดัง ข้าเพียงแค่สแกนช่องว่างภายในระยะการกระโดด 12 ช่วง และข้าพบว่ามีซากเรือรบไม่น้อยไปกว่า 67,300 ลำ พวกมันล้วนแต่เป็นซากเรือรบลาดตระเวน พวกมันเกือบทั้งหมดมาจากกองทัพหุ่นยนต์ของกองทัพโลก มันเป็นซากของกองทัพพวกเรา หยวนหยวนพันกล่าวออกไปอย่างแปลกใจ ช่องว่างที่ใกล้ที่สุด ภายในระยะก้าวกระโดด 12 ช่วง มีซากของกองเรือรบมากกว่า 60,000 ลำ ซึ่งมาจากกองทัพโลก หัวใจของฮั่นหลางได้ร่วงหล่นราวกับว่ามันตกลงไปในก้นทะเลสาบน้ำแข็งที่เย็นเยือก ไปที่กาแล็กซี่ม้าคู่เดี๋ยวนี้ ฮั่นหลางมันส่งเสียงดังออกไป ไข่ดำสยายปีกของมันออก และเข้าสู่สถานะการกระโดดที่มีเพียงเฉพาะเผ่าพันธุ์มังกรเท่านั้นที่ทำได้ เนื่องจากในเวลานี้พวกเขาอยู่ห่างไกลจากกาแล็กซี่หมาคู่ แม้เจ้าไข่ดำจะมีความสามารถที่น่าทึ่ง แต่มันก็ยังต้องการเวลาอย่างน้อย 3 วัน 9527 และหยวนหยวนกำลังยุ่งอยู่กับการทดสอบทางวิทยาศาสตร์ทุกประเภท พวกเขาได้รับข่าวที่น่าเศร้ามากขึ้นเรื่อยๆ เนื่องจากความผิดเพี้ยนของสนามแม่เหล็ก ฮันหลางไม่สามารถสื่อสารกับกองทัพโลกที่ตั้งอยู่ในกาแล็กซี่มาคู่ สัญญาณการสื่อสารของพวกเขาอยู่ภายในโซนกระโดด 12 ช่วง การบิดเบือนของสนามแม่เหล็กเป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่ดูน่ากลัว พูดให้เข้าใจง่ายๆ มันเป็นเช่นนี้ก็เพราะกฎของจักรวาลได้พังทลาย ในอดีตดวงดาวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นหลุมดำหรือว่าหลุมขาว พวกมันล้วนแต่ถือกำเนิดขึ้นภายใต้กฎของจักรวาล แต่ตอนนี้กฎต่างๆ จากที่เคยมีได้ถูกทำลายทั้งหมดแล้ว หลุมดำ ดวงดาว กาแล็กซี่ มันถูกย้อนกลับ เป็นเหตุผลโดยไม่มีคำตอบ มันเป็นเพราะสงคราม เมื่อฮันหลางและพวกเขาเข้าใกล้กาแล็กซี่หมาคู่ พวกเขาก็เห็นกองทัพยานดวงดาวที่ถูกทำลายมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ละซากเหมือนกับศพที่แห้งสนิทและลอยตัวอยู่ในจักรวาลที่ไม่มีสิ้นสุด บรรยากาศเต็มไปด้วยความเงียบสนิทเหมือนกับป่าช้า นอกเหนือจากกองทัพยานอวกาศของโลก มันยังมีกองทัพเรือจากชนเผ่าแมลง การสูญเสียทั้งสองฝ่ายก็ค่อนข้างเท่ากัน ภายใน 2 ชั่วโมงหยวนหยวนได้ทำการสแกนไปแล้ว และพบ 306,020,000 ซากเรือรบ และจากมุมมองของตัวเลขซากเรือรบของกองทัพโลก แน่นอนว่ากองทัพโลกได้รับการปฏิบัติการอยู่เสมอ โดยอาศัยกลยุทธ์ของฮั่นหลาง มันคือคุณภาพที่เหนือปริมาณ สิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นเป็นกองทัพยานอวกาศที่แข็งแกร่งที่สุด ดังนั้นกองทัพโลกจึงมีกองทัพยานอวกาศที่ดีที่สุด ที่ไม่เคยเห็นในที่ใดๆในจักรวาล ในกองทัพเรืออื่น นอกเหนือจากกองทัพเรือพิเศษที่มีจำนวนบางส่วน เช่นกองทัพเรือตรวจจับ กองทัพเรือลาดตระเวน กองยานเสือป่า และอื่นๆ ล้วนแต่เป็นเรือธงทั้งหมด ดังนั้นบนสนามรบเหล่านี้ซากเรือที่เป็นของกองทัพโลก ทั้งหมดล้วนแต่เป็นซากขนาดใหญ่ โดยไม่มีข้อยกเว้น แม้ว่าจะเป็นเรือธงที่มีขนาดเล็กที่สุด แต่ก็คงมีขนาดเท่ากับดวงจันทร์ ด้วยเหตุนี้แม้ซากเรือรบของกองทัพโลกจะน้อยกว่า แต่ความเสียหายอาจจะรุนแรงกว่าเผ่าพันธุ์แมลง เนื่องจากสิ่งที่กองทัพโลกใช้เป็นเรือธงทั้งหมด ดาวพลูโตยังนำข่าวเชิงลบมาบอก ปัจจุบันเขายังไม่สามารถติดต่อกับกองกำลังพิเศษของมนุษย์ ซึ่งนำทีมโดยดวงอาทิตย์คู่ และไม่ทราบว่าสปอร์สุดท้ายของจักรวาลยังได้รับการคุ้มครองดีอยู่หรือไม่ ทุกคนต่างก็กังวล พวกเขาเร่งรีบไปยังกาแล็กซี่หมาคู่ นั่นคือฐานของกองทัพโลก หากยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาก็ยังคงอยู่ที่นั่น ผ่านวันที่2ของการวิ่งกลับเข้าสู่กาแล็กซี่ ข้อมูลจาก 9527 ทำให้ทุกคนยิ่งเศร้ามากขึ้น ดาร์กเน็ตไม่มีอยู่จริง นั่นหมายความว่าแมลงจักรวาลได้ฟื้นคืนชีพมาแล้ว มันไม่ให้สัตว์อื่นๆ อยู่ในร่างกายของมัน สรุปได้อย่างสมบูรณ์ มันอธิบายได้ว่าทำไมถึงได้มีจำนวนของกองทัพเรือมากมาย จากเผ่าพันธุ์แมลงปรากฏขึ้น มันเป็นจำนวนที่มากเกินกว่ากองกำลังขององค์กรพิเศษที่ไล่ล่าสปอร์สุดท้าย เป้าหมายของแมลงจักรวาลคือการกลืนกินจักรวาลทั้งหมด ย่อยและฆ่าสิ่งมีชีวิตทุกชนิด สิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่เผ่าพันธุ์แมลง ตอนนี้มันยังอยู่ระหว่างการกลืนกินจักรวาล มันเป็นเพียงแค่ฮั่นหลาง และพวกเขายังไม่ได้เห็นร่างกายเดิมของแมลงจักรวาล เมื่อฮั่นหลางและคนอื่นๆ อยู่ห่างออกจากกาแล็กซี่มาคูประมาณ 6 ชั่วโมง ซากของดาวมรณะได้ปรากฏขึ้นในเครื่องสแกนเนอร์ของหยวนหยวน นั่นคือกองทัพเรือที่ดีที่สุดของฮั่นหลาง ที่เขาได้มอบให้แก่หลงฉวน ก่อนที่เขาจะจากทุกคนไป มันมีขนาดเท่ากับระบบสุริยะ มันควรจะเป็นสิ่งที่อยู่ยงคงกระพันในจักรวาล ดูเหมือนว่าหลงฉวนและกองทัพหุ่นยนต์ได้สร้างดาวมรณะสำเร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ทว่าดาวมรณะก็ไม่สามารถหยุดการโจมตีของแมลงได้ และมันก็ถูกทำลายลงในคืนที่เต็มไปด้วยแสงดาว สำหรับกองทัพเรืออื่นได้ถูกทำลาย มันเป็นจำนวนที่นับไม่ได้ แต่น่าเสียดาย ในขณะนี้ซากของเรือรบและกลุ่มดาว ได้กระจายกระจายไปทั่วทั้งจักรวาลทั้งหมด ขนาดของสงครามในครั้งนี้ยิ่งใหญ่เป็นประวัติการณ์มันมากเกินกว่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ ระหว่างที่ฮั่นหลางเงียบ ทุกคนต่างก็หดหู่ใจ มีเพียงหยวนหยวนและ 9527 เก็บข้อมูลและรายงานข่าวจากสถานการณ์สมรภูมิ พวกเขาเข้าใกล้กาแล็กซี่หมาคู่มากขึ้น มันมีกองทัพยานอวกาศที่มาจากกองกำลังอื่น นั่นหมายความว่าการรบครั้งใหญ่นี้นำโดยกองทัพโลกและกองกำลังอื่นๆ ก็เข้ารวมโดยเช่นเดียวกัน บางทีสิ่งนี้พิสูจน์ได้ว่าสุภาษิตได้บอกว่าสิ่งมีชีวิตเช่นมนุษย์จะรวมตัวกันเมื่อเกิดวิกฤตการณ์เท่านั้น เมื่อจักรวาลกำลังเผชิญหน้ากับการสูญพันธุ์ มันอนุญาตให้มนุษย์ทุกคนร่วมมือกันเพื่อต่อสู้ หลังจากการก้าวกระโดดข้ามครั้งสุดท้าย ฮันหลางและพวกเขาทั้งหมดก็มาถึงกาแล็กซี่หมาคู่ จักรวาลถูกแบ่งออกเป็นสองส่วน ครึ่งหนึ่งของพวกมันสว่างไสวไปด้วยแสงดาว และอีกครึ่งหนึ่งกลับมืดสนิท ในบริเวณครึ่งแสงสว่าง มีกองยานนับร้อยนับพันล้านลำ เรียงรายกันเป็นกำแพง โดยใช้การยิงที่รุนแรง เพื่อพยายามจะหยุดยั้งความมืดที่ทำการลุกคืบเข้ามา ในขณะที่อีกครึ่งหนึ่งของจักรวาลกลับมืดมิด มันเป็นเหมือนกับวงโคจรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ความมืดได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง มันยังคงก้าวไปข้างหน้าและใกล้เข้าไปทุกที ทุกที เมื่อใดก็ตามที่ความมืดไปถึง เรือรบดวงดาวและมนุษย์ก็จะถูกทำลาย กลายเป็นดวงดาวที่สว่างไสวในจักรวาล การระเบิดของกลุ่มดาวอย่างสมบูรณ์ทำให้จักรวาลสว่างไสวควบคู่ไปกับกองยานรบนับร้อยพันล้านลำที่ทำการต่อสู้อย่างเต็มรูปแบบ จักรวาลนี้ไม่มืด มันสว่างเหมือนกับแสงไฟกระพริบอยู่ตลอดเวลา ติดต่อกับหลงฉวนได้แล้ว พวกเขายังมีชีวิตอยู่ หยวนหยวนตะโกนออกมาด้วยความตื่นเต้น ไปหาพวกเขาทันที ฮันหลางพันพูดเสียงดังออกมา กองทัพโลก เรือธง ดาวมรณะที่มีชื่อดาวเคราะห์สีน้ำเงิน การกลับมาของฮั่นหลาง ได้ก่อให้เกิดความสับสนอลหม่านอย่างมาก ภายในกองทัพของโลก การกลับมาของเขาก็เหมือนกับการทำให้นักรบของโลกเกิดความหวังขึ้นมาอีกครั้ง และไข่ดำ มังกร มันทำให้เหล่านักรบตื่นเต้นมากขึ้น นี่เป็นสิ่งมีชีวิตชั้นบนสุดที่มีอยู่ในตำนานเท่านั้น พวกเขาไม่เคยคิดเลยว่าจะมีอยู่จริง เจ้าได้ยินไหม ฮั่นหลางกลับมาแล้ว จริงๆงั้นหรือ ข้าจะโกรธเจ้าทำไม เขาไม่ได้กลับมาเพียงแค่คนเดียว เขายังนำกลุ่มชนชั้นสูงจากทั่วทุกมุมโลก และแม้แต่มังกร มังกร มันดูเป็นยังไง เจ้าจะรู้ได้เอง ถ้าเจ้ากลับไปที่เครือข่ายสื่อสาร พี่น้องของพวกเรา ฝูงบินดาวเคราะห์สีน้ำเงิน พันส่งรูปถ่ายและวิดีโอ ในตอนนี้กองกำลังทั้งหมดอยู่ภายใต้ความโกลาหล ข้อมูลกำลังแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว เหมือนกับระเบิดขนาดใหญ่ ดี ข้าจะไปดูตอนนี้ หันหลังกลับมา เราจะปลอดภัย นักรบหลายคนมีความตื่นเต้นเหมือนเหมือนกัน แต่ในห้องประชุมที่สูงที่สุดในกองทัพโลก มันยังคงเต็มไปด้วยความหดหู่ใจอย่างมาก ฮันหลางไม่ได้มีเวลามากพอที่จะทักทายหลวงฉวน และพวกเขาได้รายงานการสู้รบในทันที 17 ปีก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนสิ่งต่างๆมากมาย ยกตัวอย่างเช่น หลวงฉวน หลี่อู่ ทาลิน และเหล่าผู้บริหารระดับสูงของกองทัพโลก ที่มีอายุมากขึ้นในสายตาของฮั่นหลาง พวกเขามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ไม่ใช่เรื่องง่าย เราจะเริ่มต้นในทันที ฮั่นหลางรีบเร่ง เราคงต้องรออีก 2-3 คน หลงฉวนพันข่าวออกไปเบาๆ หลังจากที่ผ่านไปชั่วขณะหนึ่ง กลุ่มนักรบคนอื่นๆ ได้เดินทางเข้ามาที่นอกประตู พวกเขาเห็นดาวพลูโตก่อนกอดเขาจากการพูดคุยของพวกเรา หันหลังพบว่านี่เป็นสมาชิกของทีมภารกิจพิเศษ คนที่สูงที่สุดมีใบหน้าสีแดงคือดวงอาทิตย์คู่ ผู้ควบคุมดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์คู่ นี่คือฮั่นหลาง พลูโตตบไปที่หน้าอกของฮั่นหลาง และพูดแนะนำออกไป โดยไม่ต้องมีคำพูดใดมากมาย ฮั่นหลางพยักหน้าให้กับเหล่านักรบที่ข้ามผ่านมาจากกาลเวลาและมิติ มันเป็นเช่นนั้น หลงฉวนมันพูดออกมาด้วยเสียงต่ำ สรุปโดยย่อๆ สงครามครั้งนี้ต่อเนื่องมาอย่างยาวนานเป็นเวลา 16 ปี ถ้าไม่ใช่ว่าดวงอาทิตย์คู่มาหาข้า ข้าก็ไม่เคยรู้ความจริงเกี่ยวกับระบบสุริยะ ดวงอาทิตย์คู่กล่าวว่าในเวลานั้นเราไม่มีทางเลือกอื่น พวกเราถูกไล่ล่าโดยกองทัพเรือกำลังพิเศษของเผ่าแมลง และในเวลาเดียวกัน เราก็ได้รับข่าวว่ากองทัพโลกได้สร้างดาวมฤตยูเอาไว้ 38 ดวง ภายใต้กาแล็กซี่มาคู่ ดังนั้นพวกเราจึงมาที่นี่ หลงฉวนได้พูดออกไปว่าจริงๆแล้วนั่นเป็นเพียงแค่การเริ่มต้น หลังจากที่เราได้พบกับดวงอาทิตย์คู่ กองทัพของเผ่าพันธุ์แมลงได้มาพบกับพวกเราภายในเวลา 3 วัน และเริ่มทำสงครามครั้งใหญ่ในจักรวาล การสู้รบครั้งนั้นมันโหดเหี้ยมมาก ดาวมรณะทั้ง 38 ดวงที่เพิ่งสร้างขึ้นมาทั้งหมดถูกทำลายไป และเราได้เสียสละเรือรบประเภทอื่นๆ อีกประมาณ 30,000 ลำ แต่เผ่าพันธุ์แมลงก็ไม่ได้รับอะไรเช่นกัน กองทัพเรือกำลังพิเศษของพวกมันถูกทำลายทั้งหมด ในขณะที่สงครามเกิดขึ้น ข้าได้พบกับผู้บริหารหุ่นยนต์ภายใต้กองกำลังโลก พวกมันได้รับคำสั่งและเปิดใช้พลังอำนาจสูงสุดของหุ่นยนต์ เพื่อทุ่มเทในการผลิตหุ่นยนต์และดาวมรณะ ภายใน1สัปดาห์ หลังจากที่ดาวมรณะ 38 ลำได้เสียหายไป เราก็ได้สร้างขึ้นมาอีก 50 ลำ 2 สัปดาห์ต่อมาก็เป็น 270 ลำ 3 เดือนต่อมา เราก็มีกว่า 100,000 ดวงดาว และกว่า 25 ล้านเรือรบ แล้วสงครามจักรวาลก็เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ดาร์กเน็ตก็หยุดทำงานในวันเดียว ซึ่งเป็นผลจากการตื่นขึ้นของแมลงจักรวาล และมันยังคงเข้ามาใกล้กับกาแล็กซี่มาคู่ในอัตรา 60 กาแล็กซี่ต่อวัน สำหรับกองทัพแมลง พวกมันไม่มีสิ้นสุด เราก็ยังไม่สามารถที่จะฆ่าพวกมันได้ สำหรับ 5 ปีแรก เราไม่สามารถเอาชนะเผ่าพันธุ์แมลงได้ เรายังคงล้มเหลว ในขณะที่จำนวนหุ่นยนต์กลับเพิ่มมากขึ้น และจำนวนดาวมรณะและเรือธงก็เพิ่มมากขึ้น เราก็สามารถผลักแรงกดดันออกไป เราเริ่มตอบโต้ในขณะเดียวกับที่เราป้องกัน แต่เราก็ยังไม่สามารถหยุดยั้งการเติบโตของแมลงในจักรวาลได้ พวกมันยังคงเติบโตอย่างรวดเร็ว ในอัตราการทำลายล้าง 60 กาแล็กซี่ต่อวัน หลังจากที่ฮันหลางได้ยินทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็พยักหน้าเบาๆ และถามหลงฉวนออกไปว่า เรามีเรือรบมากอยู่แค่ไหน เราจำเป็นต้องเอาชนะแมลงจักรวาลจากด้านใน และกองทัพยานของแมลงจะสามารถจัดการได้ด้วยกองทัพยานของพวกเรา ยิ่งกองทัพเรือของพวกเรามีความแข็งแกร่งมาก มันก็จะเป็นการดีมากขึ้นเท่านั้น ในตอนนี้กองทัพของโลกสามารถผลิตดาวมรณะได้ 10,500,000 ดวงต่อวัน เพื่อหาวัตถุดิบที่จำเป็นในจักรวาลนี้ เราได้ทำการกวาดล้างกาแล็กซี่ 3,890,000 กาแล็กซี่ไปแล้ว